เขามาเพราะอะไรที่เมืองกาญ
ก็นี่พี่ก๊อฟแจกข้าวนี่แค่เบื้องหน้าเบื้องหลังคือเอาผู้ชายมาล่อ
ที่เมืองกาญ
มาแล้วคนเดียวมาแล้ว
อ๋อแค่คนเดียวก็มาแล้ว
ไม่คิดว่าแม่งคนเดียวก็มา
ไม่เคยออกรายการไหนเลยแต่ไม่แต่งหน้าอย่างเงี้ย
มึงดูสภาพหน้ากูด้วยอย่างกับสุชาติตันเจริญ มึงจะตามกูมาอีกเหรอ มึงจะแอปทำไมก็มึงมาถ่ายรายการ
ไม่เอาไม่เอาตัดทิ้ง
แจ็คมาขอใครเขาแจกฟรีอีกแล้ว
ก็ตอนแรกจะไปขอของดาราแต่แวะมาทานอาหารหน่อยแถวเดอะสตรีทนะครับตรงรัชดานะครับชั้นใต้ดินร้านคิซากายะนะครับผมก่อนไปขอของดาราคุณมดดำมันที่ประจำเลย
มาร้านประจำเป็นร้านเตชินไง
เอาเหรอ
เตชินนักร้องไง
ที่เอาจริงนะไม่แอปเลยทำไมถึงชอบมาร้านนี้เห็นมากินบ่อยมาก
ไม่รู้ก็ไปอุดหนุนน้อง
สวัสดีครับ
มันถามว่าทำไมกูชอบมากินร้านมึง
เออ
เพราะว่าอร่อย
เอางี้ก่อนนะครับผมไปขอของดารานะครับก็แวะมาทานอาหารคิซากายะนะครับแล้วก็คุณมดดำเนี่ยพาผู้ชายมาเยอะมากเลยมาดูนะครับมีใครบ้าง หัวมดดำนะครับมาทั้งโต๊ะเลย อันนี้เส้นนี้คืออะไรครับ
แซลมอน Lover ครับคือรวมแซลมอนหลายๆอย่างครับทั้งยำทั้งซูชิทั้งแบบว่าเป็นท้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีอะไรบ้างไหน
แซลมอน Lover
มีอะไรบ้างครับ
อันนี้อะไร
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นแซลมอนซูชิแล้วก็จะมีทั้งแบบเป็น roll เป็นซูชิเป็นซาซิมิเป็นแบบยำ
นี่นะฮะ
มึงเลี้ยงนะ
กี้ก็มีขอบคุณนะครับคุณแจ็คที่พาคนมาเลี้ยงให้นะครับขอบคุณมากครับ
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาอีกเหี้ยกูออกเลย
เฮ้ยอร่อยมากแซลมอนก็สดมากเซตนี้นอกจากจะมีซาซิมิแล้วมีเกี่ยวกับต้มด้วย
มีของเสียบไม้ย่างด้วยแล้วก็มีของต้มด้วย
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ของต้มครับเป็นซุกี้ยากิหมูครับ
อ๋อนี่นะครับร้อนๆนะฮะดูนะฮะ
แต่ตะเกียบมึงแดกแล้วก็จะไปแดกกับมึงหม้อนั่น
คุณปูปกติกินพวกหม้อนี่ไหมครับ
ชอบครับ ลงหม้อนี่ยิ่งชอบเลยนะ
อ๋อหมายถึงซุปกะหรี่นะ ชอบกะหรี่ชอบกะหรี่ บรรยากาศในร้านเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นกึ่งเหมือนนั่งชิลนะครับผมแล้วก็นั่งเล่นด้วยนะครับแล้วก็กินแบบชิลได้เดี๋ยวจะมีร้องเพลงดนตรีด้วยเดี๋ยวไปร้องเพลงหน่อยฮะ
มึงจะร้องเหรอ
ใครอยากเห็นแจ็คแฟนฉันร้องเพลงส่งเสียงหน่อยครับ เข้าใจยังฮะมีโต๊ะเดียวจริงนะร้านนี้ <laughs> แต่หลังจากนี้จะมีเยอะแล้ว อ่ะตอนนี้นะครับเราก็ได้นัดคุณก๊อฟอัครนันท์นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดเมืองกาญจนบุรีนะฮะหรือผมจะชอบเรียกเป็นภาษาวัยรุ่นก็คือกาญจนบุรี ตอนนี้ก็เดี๋ยวคุณก๊อฟเนี่ยเขาเตรียมของทำบุญแล้ว คือเขาเป็นคนชอบทำบุญมากนะครับ นี่คือรถที่เขาเตรียมไปแจกข้าวนะครับ ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะบริจาคข้าวกว่า 300,000 กิโลกรัมนะฮะต้องมีคุณก๊อฟนี่แหละ คุณมดดำถึงจะมา แล้วเขาเป็นคนบอกผมว่าอีแจ็คพี่มดดำมาแน่คืนนี้ผมก็เลยมาหาก่อนเพราะเขาจะทำบุญแบบเนี้ยประจำสวัสดีครับคุณก๊อฟอัครนันท์
ครับคุณแจ็ค
โอ้ตื่นเช้านี่ตลอดเลยนี่8 โมงนะพี่เขาตื่น6
อ่ะ
โมงใช่ไหม
ตื่นตี 5ไม่ได้นอนเออ
ตี 5 แล้ว คือปกติพี่ก็จะมาทำบุญแบบนี้
ใช่
คุณนัดคุณมดดำมาตอนเย็นถูกไหมที่บ้าน
ใช่
วันนี้คุณต้องทำให้ได้นะ
ครับผม
อย่าโกหก FC นะขอของดารานะ
ครับ คือมาทำบุญก่อนนะ
อ่ะคุณชวนผมมาผมก็มา
11 ตำบลแล้วนะนี่แจกข้าว
ปกติพี่แจกข้าวเมื่อกี้ผมเห็นป้าย
ครับ
บริจาคข้าวกว่า 300,000 กิโลกรัม
ใช่
แจกงี้มานานยังฮะ
เนี่ยครับ4-5 เดือนละ
4-5 เดือนแล้ว
แจกทุกเกือบทุกอาทิตย์
ที่เมืองกาญทำไมถึงต้องมาแจกที่เมืองกาญจนบุรี
บ้านพี่
อ๋อบ้านเกิดพี่ก๊อฟเอง
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบชีวิตตัวเองแบบดีขึ้นทำงานได้เงินเยอะขึ้นก็อยากจะแบบตอบแทน
เออใช่ ใช่ใช่
คือนัดคุณมดดำมานอนที่เมืองกาญก่อนพรุ่งนี้
ใช่ใช่
แล้วมีไปทำเกี่ยวกับวัดเกี่ยวกับโบสถ์อะไร
ก็คือวัดเนี่ยโบสถ์สร้างไม่เสร็จมา10 ปี แล้วมันใช้เงินเป็นสิบสิบล้านนะแจ็ค
ครับพี่ก๊อฟ
จะบริจาคไหม
ก็ช่วยกันไงช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกันนะอ่ะโอเคโอเค เอ๊ะพูดไม่ค่อยคล่องเลยนะ
<laughs> ไหลไปเรื่อยก่อน
อะไร เราก็คิดว่าเป็นบุญใหญ่แล้วคนที่เป็นอยู่สายเนี้ยก็คงต้องเป็นคุณมดดำอ่ะเป็นประธานใหญ่ ในการทำโบสถ์ให้สำเร็จเพราะ10 ปีแล้วไม่เสร็จสักที
ชื่อวัด
วัดหนองสำพาน
วัดหนองสามพราน
ที่ตำบลวังด้งจังหวัดกาญจนบุรี
โอ้นี่คุณกะจะไล่ทำบุญเกี่ยวกับแบบช่วยเหลือคนในเมืองกาญจนบุรีเพราะว่าบ้านเกิดของคุณ
เออวัดโรงเรียน ห้องสมุด
คุณยังทำบุญกับผมเองเนี่ยนัดคุณมดดำมาให้
เออกี่แสนเนี่ย
ก็หลายแสนผมดีใจคุณที่ผมรู้จักคุณวันเนี้ย
เฮ้ยอย่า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 พา
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวไปทำบุญกับคุณก๊อฟอัครนันท์กันก่อนนะฮะแล้วก็ตอนเย็นเนี่ยได้เจอคุณมดดำแน่นอนชัวร์นะเขารออยู่เนี่ย
ครับ ครับ ชัวร์ครับชัวร์ครับชัวร์
โอเคไปครับ
ผมไลฟ์มาแล้ว
อ่ะตอนนี้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับ FC ขอของดารานะครับคุณก๊อฟอัครนันท์นะฮะได้สัญญากับเราไว้นะครับว่าจะพาคุณมดดำมาที่เมืองกาญคุณมดดำเนี่ยเขายังไม่รู้นะครับว่าเราเนี่ยมีมาถ่ายขอของดาราที่นี่ด้วยแล้วคุณก๊อฟอัครนันท์เนี่ยเขานัดไว้ตรงนี้นะฮะนี่คือบ้านคุณก๊อฟอัครนันท์นะฮะติดริมน้ำนะครับผมตามมาเลยครับ ขอของดารานะฮะตอนนี้อยู่กับคุณก๊อฟอัครนันท์นะฮะ
สวัสดีครับ
คุณก๊อฟครับสัญญากับเราไว้จะพาคุณมดดำมาตอนนี้พามาได้แล้วนะฮะ
พามาแล้วครับ
ไหนเล่าให้ฟังที่พามายังไง
ก็ให้เงิน
ให้เงิน
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่เอาดี
ก็บอกว่าช่วยกันมาทำบุญ
อ๋อช่วยมาทำบุญนะเขาไม่ยอมออกนะขอของดาราไม่รู้เป็นอะไร
ไม่ยอม ไม่ไปเลย คือต้องมีตัวล่อแจ็ค กูก็เอาผู้ชายมาเลย10 คน
ที่เมืองกาญ
มาแล้วคนเดียวมาแล้ว
โอเคคนเดียวก็มาแล้ว
ไม่คิดว่าแม่งคนเดียวก็มา
เอางี้เป็น EP ที่ต้องบอกว่ากว่าจะได้ตัวคุณมดดำเนี่ยยากมากแต่คนนี้เลยคุณก๊อฟอัครนันท์นะฮะ มาดูนี่มาดูนี่ ขอของดารานี่ ขอต้นหนึ่งได้ไหมจะได้ exclusive หยิบไปเลยนะ
เลขบัญชีมา เลือกเอาเลยครับ
ให้ต้นไหนอ่ะอันนี้ขอก่อน
เฮ้ยไม่ได้
ไม่เฮ้ยดิ
มันเป็นฮวงจุ้ย
แต่ว่า น่าเสียนะ น่าเสีย
ใจเย็นๆคุณแจ็ค
คุณบิ๊กเป็นคนขับรถคุณมดดำ
ครับสวัสดีครับ
ผมโทรหาคุณตลอดถูกไหมว่าคุณมดดำอยู่ไหน
ถูกต้องครับ
นี่คือการเตรียมนะฮะ
โทรจนจะเป็นเจ้านายผมคนที่สองแล้ว
เอาแต่ก็รักไง
พี่ชายแหละ
คือปกติแม่ไม่ค่อยออกต่างจังหวัดเลย
ไม่ออกพี่นั่งรถไกลๆนี่เขาไม่ออกเลย
เขามาเพราะอะไรที่เมืองกาญ
ก็นี่พี่ก๊อฟ แจกคงแจกข้าว แจกข้าวนี่แค่เบื้องหน้าเบื้องหลังคือเอาผู้ชายมาล่อ
อ๋อแม่ถึงมา บ้าแม่ชอบทำบุญ
ทำบุญ
ผมเนี่ยพอรู้ว่าคุณมดดำมาเมืองกาญปุ๊บขอของดารา มีคนเม้นเยอะถูกป่ะ มาหาคุณมดดำเลยไปที่บ้านลาดพร้าว18เขาไม่ยอมให้ถ่ายเลยเขาไล่กลับเลยถูกป่ะ
ไล่กลับผมจะโดนด่าด้วย
เขาของดาราเขาไม่ยอมเพราะอะไร
ไม่ยอมเพราะของเขาเยอะ
เขากลัวกูของหาย
โทรมาทีเขาว่าตกใจเลยแจ็คโทรมาอะไรเงี้ย
เราเคยขโมยกัญชาเขาไปขายถูกไหม
อันนี้ตัดออกด้วยนะ
ไปขโมยเขายังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ไม่ได้ขโมย
ไม่ขโมยพ่อ ช็อตเลย
ช็อตพี่บอกผมอังกฤษมาแน่ผมก็ใส่
แทงบอลเหรอ
แล้วไม่ได้แทงอันนี้มุก
จริงแหละยูทูบ อย่าดังมากแม่นะ
ถ่ายกูหน้าสดๆอย่างเงี้ยมึงช่วยเกรงใจกูบ้างนะ
เป็นครั้งแรกนะเนี่ยปกติ
หน้าแบบหน้ากูมันขนาดนี้กูมาเที่ยว
แต่เขากินคอลลาเจนนะครับหน้าเขาเลยเด้งขนาดนี้
แต่พุ่งตรงขอของดาราเนี่ยช่องผมเนี่ยเขารอให้พี่มดดำมานะต้องขอให้คุณก๊อฟอัครนันท์เนี่ยพามานะหลอกล่อมาที่เมืองกาญนะเนี่ย
กูไม่คิดเลยว่าจะต้องทำ mission นี้เอาผู้ชายมา10 คนแม่งก็
จริง
ก็จะมา
วันนี้ต้องหลอกดารามา 3-4 คนนะเธอ
จริงเหรอ
มีซันประชากรมีพอยต์มี
ก๊อฟอัครนันท์
เอาก๊อฟมึงเป็นดาราช่วงไหน
แม่เอาจริงหนูถามแม่นิดนึงขอของดาราเนี่ยทำไมถึงสนิทกับคุณก๊อฟเขาชอบทำบุญเหรอหรืออะไร
ไม่ใช่
เอ้า
เฮ้ยใจพูดดีๆ
ครั้งแรกมารู้จักกับฉันเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
มาซื้อรายการแล้วเป็นผัวมาตูม
ว้ายอันนี้ดีอันนี้
เป็นผัวมาตูม
เอาทำไมเลิกกัน
เมื่อก่อนเนี่ยฉันก็จัดรายการแฉแต่เช้าแต่ฉันมาจัดอาทิตย์ละครั้งอีมาตูมก็มาเอ๊ะแต่แล้วมีใครดูสกปรกสกปรกมานั่งรอดารา
อ๋อนั่นกินอย่างนั้นกินอย่าง
นี่มานั่งรองเท้าใส่รองเท้า ใส่รองเท้าหนีบตาเข็มทิศหนู
ว้าย แต่ก่อนนะ
ค่ะตอนนั้นอ้ำอธิชาติจะติดทอง
ทำบุญ
ที่มฤคนคร
ครับใช่
ค่าติดทองเท่าไหร่อ่ะ300,000ตายแล้วตาย300,000ฉันจะทำกันเธอมารู้จักกับฉันใหม่เธอเราคงจะดวงชะตาสมพงษ์กันแล้วนะเธอจ่ายที่300,000
เธอบอก
แล้วเดี๋ยวเวลาเอาหน้ากูเอาเอง เดี๋ยวเวลาไปรับบุญกูไปรับเองเธอจ่ายไปก่อน300,000
คนนี้ที่พี่รู้จักคือสายทำบุญจริง
ๆก็ไม่ได้ทำบุญหรอกบาปก็เยอะเธอ
บาปก็เยอะเหรอนี่ผมเพิ่งรู้เลยเขาเป็นผัวมะตูมเหรอ
อี
ไม่ได้นะ
ไปดูเมื่อกี้ไปดูเขาบอกว่ามีอยู่ที่หนึ่งครับเมื่อก่อนเนี้ยเป็นที่รักษาคนเป็นเอดส์ปรากฏเขาสร้างโบสถ์เท่าไหร่10 ปีเขาก็สร้างไม่เสร็จพี่ก็เลยมาชวนมาดู ก็เลยอยากจะทำบุญเพราะว่าช่วงนี้โดนอะไรมาเยอะ
อ๋อแล้วรู้ไหมว่าผมจะมาด้วย
กูไม่รู้ว่ามึงจะมากูรู้ว่ามีแต่ซันประชากรมีพอยต์
ผมว่าแอบมาผมว่าหลอกล่อว่าถ้าคุณมดดำมากูมาเลยผม
เพราะว่าเธอบอกว่าเธอจะมาวันพรุ่งนี้
ใช่
เซอร์ไพรส์เลย
เซอร์ไพรส์ไหม
ก็ไม่เซอร์ไพรส์หรอกเพราะเพื่อเงินมันทำได้ทุกอย่างอยู่แล้ว
เอ๊ะแต่ตัดทิ้งได้ดอก <laughs> ผมไปบ้านคุณไม่ได้ในรถอะในรถคุณมีของอะไรคุณก็ต้องทำบุญด้วยพวกเนี้ย
ทางมีหมวกอยู่ฉันเห็น
ไม่รู้อะอะไรก็ได้อะ
แต่วันเนี้ยฉันจะบอกเลยกระเป๋าหลุยส์วิกตอง
เอาดี
60,000 กว่าบาท
ทำไม
ไหนไหนรายการก็รายการแล้วเอากูเอาของมันมาให้มึง
ยังไม่ได้ใช้เลยยังไม่ได้ใช้เลย
หมอช้างซื้อกุชชี่ไว้ตอนนี้คุณนิยมกุชชี่นี่ใช่ไหม
กุชชี่ทำไม
กุชชี่หมอช้างเคยซื้อให้ฉันวันเกิด
แล้ว
ฉันไม่ได้ใส่เลย
เธอจะเอาทำบุญใช่ไหมเนี่ย
ทำบุญเนี่ยเป็นกระเป๋ากุชชี่เป็นนี่เป็นกุชชี่
เขามีของแบรนด์เนมมะ
ปกติคุณมดดำไม่ให้ถ่ายนะท่า
เนี่ยเป็นหมวกใบเนี้ยโอเคไหมยังไม่เคยใส่เลย
โอ้โห
เอาอันนี้ฉันปล้นมาให้เธอแล้วนะ
อันนี้รอคุณก๊อฟอัครนันท์อีกที
ไม่ต้องคุณก๊อฟอ่ะอันนี้เป็นของฉันค่ะ
ใช่ครับ
ฉันขอมอบหลุยส์วิกตองค่ะ
ใบยังอยู่ในนี้
ใบเสร็จหนูอยู่ไหมคะหนู
มีอยู่
ไฟพี่ถือให้ไหม
นี่ 63,000
63,000 บาทใบเสร็จอยู่นี่ค่ะ
แต่ขอของดาราเขาประมูลไม่ถึงนะดิ
กี่บาทก็ได้
ก็ไม่รู้อ่ะ
เริ่มที่เท่าไหร่แล้วแต่คุณ
เริ่มที่ 6,000 บาท
6,000 บาท
แต่ไม่รู้ประมูลไปเรื่อยๆแล้วเงินทั้งหมดนะ
ทำบุญจริงทำบุญจริงผมกลัวบาป
เอาอย่างนี้
เดี๋ยวกลัวทัวร์ลง
เอาอย่างนี้นะเงินทั้งหมดวันนี้เอามาสร้างโบสถ์
ใช่
เอามาสร้างโบสถ์ 60,000เอาแบบใบเสร็จค่ะ
63,000
ช็อปประเทศไทยค่ะ
ใช่ใช่
เปิดประมูลแค่ 6,000 เพื่อขอของดารา
เริ่มต้นที่ 6,000 บาทเงินทุกบาททุกสตางค์เอาไปสร้างโบสถ์
โอ้สาธุครับ
ทุกบาททุกสตางค์เดี๋ยวคุณไปสร้างโบสถ์กับฉัน
ได้ครับคุณมดดำ
นะครับมีอะไรครับคุณก๊อฟครับ
มันทำได้2ใบด้วย
อุ้ย
มันเป็นแบบใบเล็กได้ด้วย
มีใบเล็กใบใหญ่
ว้าย
นี่
นี่ 60,000
มันทำไมนางถึงเอามาประมูลไหมคะ
ทำไม
เพราะว่าถ้านางถือปุ๊บจะเหมือนโกติเนี่ยหอแต๋วแตกค่ะที่โกติชอบถือกระเป๋าใบเล็กๆค่ะ
เริ่มกี่บาทคุณก๊อฟคุณมดดำ
6,666 บาท
เลข6นะ 6,666 บาทนะครับประมูลที่ IG แจ็คแฟนฉันนะฮะ
แล้วก็หมวกกุชชี่
เริ่มที่
ใบนี้
กุชชี่ของพี่มดดำ
เนาะเพราะไม่ได้ใส่แน่ๆหมวกกุชชี่ใบนี้ขอเริ่มต้นที่ 2,500 บาท
2,500 บาท
ถูก
รายได้ทั้งหมดเอา
ทั้งหมดจะไปถวายทำเมื่อก่อนเนี้ยอยากให้คุณไปเจอวัดนี้วิญญาณเยอะมากเลย
ชื่อวัดอะไรบอกได้ไหม
วัดอะไร
วัดหนองสามพรานจังตำบลวังด้งจังหวัดกาญจนบุรี
เมื่อก่อนเป็นโรงพยาบาลมียังเป็นโรงพยาบาลร้างอยู่เลยนะยังเป็นโรงพยาบาลร้างอยู่เลยนะแล้วก็แบบมีโบสถ์อยู่ก็สร้างเท่าไหร่ก็ไม่เสร็จเพราะฉะนั้นวันนี้ขอของดาราขอเอาไปประมูลสร้างโบสถ์ทุกบาททุกสตางค์เลย
นี่พี่เอางี้ไหนๆผมก็มาแล้วพรุ่งนี้มีทำบุญกันอีกไหม
มึงจะตามกูมาอีกเหรอมึงจะแอปทำไมก็มึงมาถ่ายรายการ
ไม่เอาไม่เอาตัดทิ้งเอาให้คุณมดดำพรุ่งนี้ขออยู่ด้วยได้ไหม
เรื่องมึงเหอะกูไปแล้วพอหยุดถ่าย
โอเค
หยุดถ่ายสภาพกูอย่างนี้มึงสงสารกูด้วย
โอเคแม่มดมาขนาดนี้นะครับฝากไว้นะครับแม่มดขอบคุณมากๆนะคุณมดดำนะฮะแล้วก็พี่ก๊อฟอัครนันท์นะครับผม
ไปกลับโรงแรม
ต่อไปนะครับผม
นอน
วันนี้เนี่ย happy แล้วมาขอของพี่มดดำนะฮะมาทำบุญนะครับก็ EP ต่อไปจะเป็นใครนะครับ
อีดอกถ้ามึงไม่ทำบุญนี่มึงบาปกรรมชิบหายเลยนะ
โอ้ย
ผีดุมากนะมึง
ไม่เคยผมชอบทำบุญครับพี่มด
เดี๋ยวกูจะเอาหมอบีมาดูด้วย
ว่าผมทำไหมเหรอ
ไม่รู้วันนั้นอ่ะ
ไม่เคยออกรายการไหนเลยแต่ไม่แต่งหน้าอย่างเงี้ย
มึงดูสภาพหน้ากูด้วยอย่างกับสุชาติตันเจริญ
โอเคโอเค